ว้าย
สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับวันนี้เราจะมากิน
ดูนะคะ
หมูกระทะครับปิ้งย่างครับ
ปิ้งย่าง
อืมปิ้งย่างนะครับผม
ปิ้งย่างหมูกระทะ
จะแซ่บด้วยเนี่ยนะ
อืม กินกับใครเอ่ยคนนี้
ว้าย
แปลว่า
ใครบ้างอะ
แพรวาน้องแพรวา กินกับครอบครัวครับวันนี้ แล้วก็คนนี้คือ
แม่
สวัสดีจ้า
โอ้โห
<laughs> มากินหมูกระทะน้ำกันจ้า
พ่อเล็ก
กิน
พ่อเล็ก
แซ่บยั่วๆจ้า
ด้วยกันครับ
เอาจานหนูมาหนึ่งจานหนูมา
อืม มากิน
หมูกระทะสูตรเด็ด เฮ็ดเองปรุงเองจ้า
ได้สวย
ไฟแห้งดี
ไฟแรงมาก
เออจริงพริกพริกพริก
สวย
เป็นจะแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่นะ
ร้อน
กินยุงเทพกับประมาณนี้แหละ
โอ้โห
กินยุงเทพฮะ
อ้วนเป็นหมูเลยแต่ละคน
<laughs>
นี่อีกคนหนึ่ง <coughs> เป็นหมูเลย
พาพี่พาน้องมากินด้วยจ้านี่เป็นจะ
อืม
นะคะหน้ามันแน่เลย
แซ่บค่ะปลาหมึก
แซ่บหลายเลยมาเนี่ย อืม
มีต้มแล้วก็มีย่าง เอาเอาเส้นอีกว่าแพ้ ใส่เส้นอีก
ฮะเอาเส้น
น้องใส่เส้นก็ได้ลูก
อืม แพรว่าไส้เส้น
เลย
เออโหดู แพรว่าเขาปรุงเองเลยนะครับผม
แจ๊สปิ้งแจ๊สย่าง
ปรุงอะไรฉัน
อืม อืมกินกันสามคนพอ
ทานไข่
แม่ลูก อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
พ่อไหม
เอาไหนใส่
อืม
น้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้ม
ของแม่นะนี่ช้อนเล็กน่ารัก
เอาถ้วยเอาถ้วยมาให้แม่
ช้อนเล็กน่ารัก
ถ้วยมาแม่ตีเป็นยังไง เอาขยับไปหน่อยก็ได้ลูก
หนูจะตักให้แม่ อุ้ย
ไม่ใช่หนูจะได้มีที่วาง
สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้วแพรว่าสุกแล้วสุกแล้ว
ลุกแล้วจิ้มน้ำจิ้ม
อืม
จิ้มจิ้มจิ้ม
อืม
แม่เอาไหม
สุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวแม่ค่อยเอา
แม่หนูให้แม่เลยอันนั้นเอาของ
อืม
เออเดี๋ยวค่อยเอา
พ่อนะ
โอเคเดี๋ยวตักให้พ่อนำเด้อ
นี่นะของพ่อ
อืม
จิ้มยั่วๆก่อน
ตักให้พ่อสุกนำ พ่อสุกก็กินคือกันได้เหรอ
หอมมากจ้า
อืมแซ่บๆเลยมาเนี่ยเอากินกัน
อ่ะแค่นี้นะ
แซ่บเลยพี่น้อง
สามพ่อแม่ลูกเลยมาเนี่ย
เอาอีกไหม
อืม
เอาอีกไหม
โอเคแค่นั้นก่อน อือหือ มาครับมากินด้วยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขอซิมก่อน
อันนี้ของหนูนะเนี่ยของหนู
อืม อืมแซ่บเลย
สุกแล้ววะเนี่ย
แม่เอาน้ำจิ้มมาให้หน่อยแม่หนูจะกิน
เมื่อเนี่ย อืม
เอาอะไร
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมา
กินก่อน
นี่น่ากินมากๆเลย
อือหือ
อืม
เป็นไงคุณนกก่อน
แซ่บแซ่บ
แซ่บอืม แล้วให้
แซ่บพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
คุณแพรวาได้ป่ะเนี่ย
ไม่กินยังไม่กิน
ให้คุณแพรวาซิมให้พอสุกบ้างเนาะ
ยังไม่กินหรอ
น้ำปลาสุกบ่
อืม
หอมไปได้ละ
ไอ้พี่แม่งกินซุมื้ออยู่บ้าน
อืม
ทำไมอยู่บ้านเขาเนาะ
อยู่บ้านเฮาอันซื้อกินดี
ไปรูดเอา อืม
เขาขายเป็นโลโลหนักตักเอาเลย มาอีหยัง
อยู่บ้านเขาอ่ะ
ต่อไปอ่ะ
เออ
ปีใหม่
อร่อย
อืม
ปิดก่อน สุกแล้วเส้นเนี่ย
พี่บียังไม่มาเลย
อืม ขอท้าอยู่พี่น้องโดนๆนั่นกิน
ปะโป๊ะโป๊ะ
กุ้งนะมัน
ร้อนๆเลยครับวันนี้
อยากได้กุ้งมากมันมีอะไรที่เขาว่าไม่
มากินน้ำกันครับคุณหนูกร
กุ้งอร่อยมาก
มีคุณหนูกรคุณแพรวาแล้วก็เพื่อนของคุณแพรวาครับเด็ก
ข้าวหอม
เด็กๆมานั่งเด้อ
ๆอืมเด็ก
กุ้งใส่ไปเยอะ
ๆอืม คุณ คุณข้าวหอม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ฉายาว่าว่างตะเกียบเด้อพี่น้อง
มา โอ้
ฉายานี่นะ
คือโหดแต่สายาเนี่ย
<laughs>
เป็นญาติแล้ว อืม
ฉายาไม่วางตะเกียบ
อืม
คนว่าเด้
อืม
ปิ้งปลาหมึกมา
ไปร้านจะบ่เจ๊งมั้ง
<laughs>
อืม อืม
ฉายามือนี่
ว่านะพันนี่ล่ะ อืมพันนี่ก็คือกัน แต่ละคนรวมกันเปิด
ฉายาว่างตะเกียบบ่
ไม่มา
เกือบสองร้อยกิโล
อืม
สองร้อยไหนไม่เกิน
น้ำหนัก
กินกินกินลูกอืม สุกแล้วระวังมันห่อนนะพี่บอกพี่บอก พี่บอก โอเค อืม เอาระวังมันกระเด็น คิดดีคิดดีลูก โอเค อืม กินแล้วแม่ เตปลาสุกบ้างลูก นะ
อร่อยไหม กินให้พ่อดูหน่อย
จ้าค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหมครับ
อ้ำก่อน อ้ำก่อนข้าวหอม
อ้ำ
อ้ำให้ดูก่อนอ้ำทางนู้น
อ้ำนี่นี่นี่
ดูกล้องเหรอ
โอ้อร่อยมากเลยเออดูปากเลย
อื ม
อือหือ อร่อยจังเลย ทำอีกนะทำกินอีกนะบอกแม่เตี้ยทำกินอีกเนาะ
เว้ย
อือหือ ตักให้เด็กๆน้ำครับ เพื่อน เพื่อนแพรวาน้องข้าวหอม
ข้าวหอมเอากุ้งไหมคะ
กุ้งด้วยกุ้งด้วย
ขอกุ้งด้วยของหนูอ่ะหนูกินกุ้ง
กุ้งน้ำกุ้งกุ้งน้ำ
เออกุ้ง
นะ
ก็ได้เอากุ้งน้ำมัน กินเป็นบ้าบันคนน้อย
อืม
เอาเอาปลาหมึกไหม
อันยำ เอาไหมเอาไหม
เอาปลาหมึกไหม
ข้าวหอมเอาไหม
เอาปลาหมึกไหม ข้าวหอมอร่อยไหมลูก อร่อยไหมแซ่บบ่ แซ่บบ่นี่ข้าวหอม
หมูกุ้ง
อ้าว อ้าว เดี๋ยวให้น้องน้ำมาลูก
รู้แล้วตักให้น้องอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวเอาเอาจานน้ำเด้อ
เขาเขากินทีละคน อ้ำทีละคน
อืม
เอาชีสเสร็จแล้ว
อืมอ่ะ ใส่ว่าชิมชิมชิมบ้างเนาะ
ไปเด็ก
แต่ว่าจิ้มน้ำจิ้มก่อน
ใครก็ได้หยิบเอา
แซ่บบ่ลูก เดี๋ยวโอ้โหแพรวาโซย อือหือแพรวา สุดยอดเลยแพรวา
อืม
กินจุมากเลยคนนี้ และคนนี้ คนนี้กระจุไหมเนี่ย
แล้วเขาแรงได้เห่านี่เด้
อร่อยมาก
อืม ข้าวหอมอร่อยมากบ่ลูก
อร่อยมาก
อื
อร่อยนะหอมนะ
ม
อร่อยมากสิ้นดาดว่าสิ้นดาด
อืม อืม
นี่นะ
สิ้นดาด
ดิ้นดาดบ่
ห่อหอมมาอุ้นเส้นได้ไหม
วุ้นเส้นด้วย
รู้แต่ว่ามัน
เอาบ่ เออเอาเลย
อืม
รู้จำไม่ได้
เอาลูกอ่ะ
อะไรขอรู้ใช่ไหม
กิน
เนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ แต่ว่าตักให้น้องนะลูก
กินเนี่ยพี่บี
บัม
โอ้กินกุ้งเลยเป็นตัวเลยโอ้โหระวังเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ว่าแกะให้น้องหน่อย
อืม
หอมอยากกินมะม่วง
เดี๋ยวกุ้งติดคอนะ
กุ้งติดคอ
ให้ให้พี่แกะให้เด้อ
พี่กินไหนอ๋ออ๋อไปแล้ว
อร่อยไหมคุณคุณแพรว่า
อร่อยอร่อยค่ะ
แซ่บปะลูกแซ่บก็กินเด้อกินหลาย
กุ้งเสร็จแล
นี่
ๆอืม
้ว
นี่ ดูกุ้ง
อืม อืม เออเหอ
หัวไว้แม่กู
แซ่บบ่แซ่บบ่
อืม
อือหือ
ร้อน
พอกินได้เกลือได้กู
อ่าฮอดวะ <laughs> ฮอดแล้วเนาะโปมหลาย
อี
เอาตัวไหนครับเอาตัวไหนเอาตัวไหนชี้นะ ชี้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 
แม่อยากได้หัว
ให้แม่เตี้ยเอาให้นะ
เอาไหน
แม่อยากได้หัวกุ้งไหม
ชี้เด้อืม
ตานะ
ชี้เด้คนดูก่อนเอาตัวไหนให้ให้เด็ก
แม่หัวกุ้งไหม
อืม
ไอ้นั่งเอาบ่เนี่ย
อืม ชี้ให้เด็กเด้
ผักบุ้งแล้วก็หนูเขี่ยออกเลยถ้าไม่กิน
อืม อืม
หนูให้ให้
โอเคครับคลิปนี้จัดสุขขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพาเด็กใหม่กินข้าวกันครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ